ด้วยรถ U55 นะครับภายในห้องเก๋งอาจจะมี รูรั่วบริเวณพื้นรองนะครับทำให้ฝุ่นนะครับ เข้ามาจาก ด้านล่างได้ทางคูโบต้ามิตรแท้กระบี่เราเองนะครับมีความคำนึงนะครับถึงผลิตภัณฑ์ แล้วก็ป้องกันนะครับเพื่อไม่ให้ ระบบแอร์ของรถรุ่นคันดังกล่าวนะครับ เสียหายในระยะเวลาที่ ไม่สมควรนะครับก็มีการ ติดตั้งนะครับแผ่นรองพื้น นะครับให้กับลูกค้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อดักฝุ่นที่จะขึ้นมาบริเวณที่วางเท้านะครับในห้องเก๋งนะครับ โดย เราติดตั้งให้ฟรีทุกคันนะครับ การติดตั้งนะครับก็จะไม่ยุ่งยากนะครับเพียงนะครับนำแผ่นรองพื้นเดิมออกนะครับแล้วก็ ใส่ชุดแผ่นรองพื้นนะครับที่เราทำเสริมขึ้นมา ลงไปนะครับ แผ่นรองพื้นที่เราทำเสริมขึ้นมานะครับก็จะไปปิดนะครับ รอย รั่วต่างๆนะครับที่ ลง ไปใน ด้านล่างนะครับของ เก๋งนะครับ การประกอบนะครับก็ง่ายๆนะครับดูตัวอย่างนะครับก็คือ ค่อยๆนะครับบุแผ่นรองพื้นลงไป นะครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับต้องการจะ สั่งซื้อนะครับแผ่น กันฝุ่นรองพื้นดังกล่าวนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์ในช่องนะครับ เราจะจำหน่ายอยู่ในราคาแผ่นละ850 บาทนะครับ ทำมาจากฉนวนพิเศษนะครับทนความร้อน นะครับ และสามารถนำไปติดตั้งด้วยตนเองได้สบายๆครับ เป็นฉนวนกันความร้อนนะครับความหนาก็ประมาณ10 มิลลิเมตร นะครับ แล้วก็กันความชื้นด้วย นะครับไม่อุ้มน้ำ นะครับนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราใส่ใจแล้วนะครับ แล้วก็ป้องกันความเสียหายนะครับที่จะเกิดขึ้น กับสินค้าแล้วครับโดยเฉพาะในระบบ Air Condition นะครับ วันนี้นะครับก็ต้องขอลาเพื่อนๆ FC ทั้งหลาย รวมถึงผู้ที่สนใจในเครื่องจักรนะครับ กลนะครับคูโบต้าไปก่อนนะครับเดี๋ยว รอบหน้านะครับมีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับจะลง ให้ท่านได้ชมกันเป็นระยะระยะนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ SN.kubota channel ช่องที่สร้างสรรค์ นะครับนำเสนอสิ่งดีๆให้กับ ลูกค้าและผู้ที่สนใจ ทุกท่านนะครับ